สำหรับในคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงวิธีการใช้งาน Google Classroom นะครับในการสร้างห้องเรียนนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ต้องเปิดโปรแกรม Google นะครับ Google Chrome ขึ้นมาก่อนนะครับแล้วก็เข้าสู่บัญชีการใช้งานให้เรียบร้อยนะครับ ต่อจากนั้นนะครับ ก็ให้คลิกที่ปุ่มจุดที่จุดเก้าจุดนี้นะครับนะแล้วเลื่อนเลื่อนไปดูนะครับไอคอนที่ชื่อว่า Classroom นะครับ นะตรงนี้เราก็จะเจอนะครับเราก็สามารถที่จะคลิกตรงนี้ได้นะครับนะคลิกก็คลิกเข้าไปเลยนะครับ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับ ในกรณีที่เรายังไม่เคยสร้างชั้นเรียนอยู่เลยนะครับก็อาจจะให้ มีการสอบถามว่าเราเป็นบัญชีครูหรือนักเรียนนะครับซึ่งเราก็ต้อง คลิกไปที่ในกรณีที่เราเป็นผู้สอนนะครับก็คลิกไปที่ครูนะครับจากนั้นวิธีการ สร้างชั้นเรียนนะครับในกรณีที่ไม่มีชั้นเรียนเลยนะครับก็ทำการสร้างชั้นเรียนนะครับโดยการกดปุ่มนะครับเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับนะก็คลิก ก็จะมีการสอบถามว่าเราจะไปเข้าร่วมนะครับหรือจะทำการสร้างนะครับ ในที่นี้ก็ให้เลือกสร้างชั้นเรียน นะครับ การสร้างชั้นเรียนนั้นนะครับเราก็ต้องระบุลงไปว่าชั้นเรียนนี้นะครับ เอ่อ เกี่ยวกับวิชารหัสวิชาอะไรนะครับนะครับซึ่งเราก็อาจจะพิมพ์เข้าไปนะครับเช่น นะครับ สำหรับห้องเรียนนะครับก็อาจจะระบุได้นะครับว่าเราสอนห้องไหนนะครับเช่นอาจจะเป็นปวส หนึ่งนะครับ เทคโน โลยี คอมพิวเตอร์ นะครับนะสำหรับเรื่องนี้อาจจะไม่ต้องมีก็ได้นะครับก็เขียนไปนะครับ ก็คลิกเข้าไปตรงนี้นะครับตรงนี้อาจจะใส่รหัสด้วยก็ได้นะครับก็แล้วแต่ว่า ผู้สอนนะครับจะกำหนดยังไงนะครับหลังจากนั้นก็ให้กดปุ่มนะครับคลิกที่ที่คำว่าสร้าง นะครับก็รอสักครู่นะครับ นะ ตอนนี้โปรแกรมก็ทำการสร้างนะครับชั้นเรียนให้เราอยู่นะครับ เดี๋ยวเราสักครู่นะครับอ่านะครับ ก็ขึ้นมาแล้วนะครับตรงนี้ก็อาจจะมีข้อความ แจ้งรายละเอียดว่าเราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับก็กดปุ่มรับทราบไป นะครับตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของ ชั้นเรียนนะครับนะส่วนนี้จะเห็นว่ามีชื่อนะครับมีชื่อของวิชานะครับมีชื่อ เอ่อเด็กนะครับนักเรียนหรือนักศึกษาที่เข้ามาใช้งานที่จะใช้งานนะครับตรงนี้จะเป็นรหัสของชั้นเรียนนะครับซึ่งเราจะต้องนำไปนะครับคัดนำไปแจ้งให้กับผู้เรียนได้รับทราบเพื่อเข้าชั้นเรียนนะครับ ถ้าเราคลิกที่ปุ่มตรงจุดนี้ก็จะแสดงข้อความนะครับตรงนี้เราก็ทำการคัดลอกนำไปใช้ได้เลยนะครับก็ชัด นี่คือรหัสเข้าเข้าใช้งานชั้นเรียนนั่นเองนะครับนะ สำหรับส่วนอื่นๆนะครับ ตรงนี้ก็คือส่วนของการเลือกธีมนะครับนะถ้าเรามีเขากำหนดไว้แล้วเนี่ยเราพอใจเราก็ไม่ต้องทำการดำเนินการใดๆนะครับแต่ถ้าหากว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนนะครับ นะหน้าจอฉากด้านหลังตรงนี้นะครับก็ให้คลิกที่คำว่าเลือกธีมนะครับ เขาก็จะมีให้เราเลือกนะครับหลากหลายนะครับแล้วก็จะแบ่งประเภทให้เราด้วยนะครับ ก็เราก็เลือกไปนะครับตามที่เราต้องการก็แล้วกันนะครับให้มันอาจจะดูให้มันสอดคล้องนะครับกับรายวิชาของเรานะครับนะนะก็มีมากมายให้เลือกนะครับนะฮะแต่ถ้าไม่เลือกแล้วกดปุ่มยกเลิกไป สำหรับอัปโหลดรูปภาพนั้นนะครับ จะใช้ในกรณีที่เราต้องการสร้างภาพด้านหลังนะครับนะครับหรือ header ส่วนนี้ขึ้นมาเองนะครับซึ่งถ้าเราคลิกเนี่ย มันก็จะมีการให้ทำการอัปโหลดนะครับหรือนำรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเข้ามานะครับ ถ้าเราทำเอาไว้นะครับเราก็สามารถนำเข้ามาใช้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเราคิดว่าจะใช้ของเขานะครับก็ไม่ต้องปรับเปลี่ยนอะไรนะครับแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ นะนี่ส่วนนี้ก็คือเป็นวิธีการ เข้างานนะครับการสร้างชั้นเรียนนะครับใน Google Classroom นะครับ ถ้าเราคลิกปุ่มนี้ นะครับก็จะเห็นว่ามีรายละเอียดต่างๆนะครับว่าชั้นเรียนอะไรบ้างนะครับตรงนี้ก็จะเห็นว่าเรามีชั้นเรียนและหนึ่งชั้นเรียนนะครับ ถ้าต้องการสร้างชั้นเรียนอื่นอีกนะครับก็สามารถคลิกที่ปุ่มบวกและดำเนินการได้ในลักษณะเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการสร้างชั้นเรียนง่ายๆนะครับใน Google Classroom ครับ